สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับ พบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอล มาสรุปผลฟุตบอลยูโร 2020 นะครับ รอบ 16 ทีมสุดท้าย ก็จบลงไปทุกคู่ทุกสนามนะครับ เมื่อคืนนี้ 2 คู่ ที่ลงทำการแข่งขันเป็นอังกฤษนะครับ ที่หักด่านอินซีเล็กเยอรมนีเข้ารอบ 8 ทีมต่อไปนะครับ ได้ 2 ประตูจากราฮีมสเตอร์ลิงแล้วก็แฮร์รี่เคนนะครับตอกฝาโลงเข้าไป เป็น 3 ประตูของสเตอร์ลิงในทัวร์นาเมนต์แล้วก็เป็นประตูแรกของแฮร์รี่เคนในทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยทำให้อังกฤษยังเป็นทีมเดียวที่ยังไม่เสียประตูนะครับไม่ว่าจะนับใน 90 นาทีหรือว่าช่วงต่อเวลาพิเศษ ยิงได้ 4 ประตูยังไม่เสียประตูเลยสำหรับทีมชาติอังกฤษนะครับ แล้วก็ในช่วงท้ายเกมก็ต้องบอกว่าต้องชื่นชมเกเรตเซาเกตผู้จัดการทีมนะครับที่ตัดสินใจถอด บุกโยซาก้าจากอาร์เซนอลออกแล้วก็ให้แจ็คกรีดิตกัปตันทีมของแอสตันวิลล่าลงมาเล่นแทน แล้วก็แจ็คกรีดิตก็มีส่วนกับทั้ง2ประตูนะครับมีการเชื่อมเกม นะครับรับบอลมาจากสเตอร์ลิงให้เคนเคนให้กรีดิตนะครับแล้วก็กรีดิตออกไปทางซ้าย แล้วก็ปาดเข้ามาด้านในแล้วก็เป็นราฮีมสเตอร์ลิงที่ชาร์จเข้าไปน่าจะเป็นลูกชอที่เปิดเข้ามาจากทางด้านซ้าย นะครับก็เป็นทางด้านของสเตอร์ลิงชาร์จ หน้าปากประตูให้อังกฤษขึ้นนำอีกหนึ่งลูกก็เป็นแจ็คกรีดิตนะครับที่ได้บอลทางกราบซ้ายแล้วก็เปิดมาเข้าหัวแฮร์รี่เคนที่จุดนัดพบให้อังกฤษชนะไป2-0 ส่วนคู่ดึกนะครับสวีเดนเจอกับยูเครนตามหน้าสื่อผลงานแล้วก็อาจจะมองว่าสวีเดนเป็นแชมป์กลุ่มในรอบแบ่งกลุ่มมาเนี่ยนะครับน่าจะเข้ารอบได้แต่พอมาเจอกับ ยูเครนนะครับซึ่งเป็นทีมอันดับ 3 ของกลุ่ม C นะครับกลุ่ม C เนี่ยตกรอบไปแล้วทั้งเนเธอร์แลนด์แล้วก็ออสเตรียนะครับแต่ยูเครนแก้หน้าให้กลุ่ม C ได้นะครับเข้ารอบมาเฉยเลยนะครับก็ เป็นการชนะในช่วง ต่อเวลาพิเศษนะครับ90 นาทียูเครนขึ้นนำก่อนนะครับแล้วสวีเดนตีเสมอโดยเฉพาะฟอร์สเบิร์กนะหมายเลข 10 นะครับนอกจากตีเสมอให้กับสวีเดนแล้วเนี่ยยังมีโอกาสที่จะยิงให้สวีเดนขึ้นนำหลายต่อหลายครั้งนะครับชนเสาก็แล้วยิงสนั่นคานก็เกิดขึ้นนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่มีประตู จนล่วงเลยมาถึงช่วง ทดเวลาบาดเจ็บของช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับคือเกิน120 นาทีมานิดหน่อย ก็เป็นฝั่งยูเครนที่มาได้ประตูชัยนะครับคือจะได้ยิงจุดโทษอยู่แล้วก็โอ้โหทำเอาแฟนๆสวีเดนเนี่ยน้ำตาตกในกันเป็นแถบนะครับแล้วก็ประตูที่ยูเครนโหม่งได้แล้วลักษณะคล้ายๆลูกที่แฮร์รี่เคนโหม่งเลยครับคือเปิดมาจากทางกราบซ้ายมาเข้าหัวนะครับกองหน้าย่อตัวลงมามีการงอตัวนิดนึงนะครับตั้งศีรษะโหม่งนะครับพยายามควบคุมทิศทางบอลให้มันเข้ากรอบ เธอทำได้ทั้งแฮร์รี่เคนแล้วก็ ผู้เล่นของยูเครนนะครับทำได้ดีทั้ง2ลูกก็ถือว่า เป็นอะไรที่แหม ถ้าเราได้ดูภาพถ่ายทอดสดก็ดีหรือไฮไลท์ก็ดีจะสังเกตเห็นว่ากล้องจับไปที่อังเดรเชฟเชนโกอดีตกองหน้าตำนานนะครับของทั้งเอซีมิลาน แล้วก็ทีมชาติยูเครนนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นตำนานของเชลซีด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าย้ายมาจากเอซีมิลานมาอยู่กับเชลซีแล้วแป๊กก็พาทีม เข้าไปสู่รอบ8ทีมเจอกับอังกฤษนะครับสำหรับยูเครนอ่ะทีนี้ในรอบ8ทีมนั้นนะครับก็มีการประกบสายแบ่งคู่ เปรียบเทียบเอาไว้แล้วนะครับว่าใครชนะและจะต้องไปเจอกับใคร สายบนนะครับเป็นทางด้านของสเปนจะเจอกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับในวันที่2กรกฎาคม5ทุ่มบ้านเรานะครับ แล้วก็ตอนตี 2นะครับของคืนวันที่2เข้าเช้าวันที่7กรกฎาคมเนี่ยเบลเยียมจะเจอกับอิตาลีครับ แล้วก็สายล่างนะครับ5ทุ่มของวันที่3กรกฎาคมนะครับก็จะเป็นเช็กเจอกับเดนมาร์ก แล้วก็ตี 2ของคืนวันที่3เข้าเช้าวันที่4กรกฎาคมเนี่ยก็จะเป็นยูเครนเจอกับอังกฤษนะครับ สเปนกับสวิตแล้วก็เบลเยียมกับอิตาลีใครชนะจะไปเจอกันในรอบรองนะครับส่วนสายล่างเช็กกับเดนมาร์ก แล้วก็ยูเครนกับอังกฤษใครชนะก็จะไปเจอกันในรอบรอง ถ้ามองกันทีละคู่นะครับเอาที่สเปนกับสวิตเซอร์แลนด์ก่อน สเปนชนะโครเอเชียมาในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับส่วนสวิตเซอร์แลนด์ก็เล่น120นาทีเหมือนกันแต่ชนะจุดโทษฝรั่งเศสแชมป์โลกมา นี่ก็คงจะไม่ใช่งานง่ายของสเปนนักถ้าคิดว่าจะผ่านสวิตเซอร์แลนด์ง่ายๆเพราะขนาดนำโครเอเชีย 3-1 ก็ยังมาโดนโครเอเชียตีเสมอในช่วง10นาทีสุดท้ายเพราะฉะนั้นเกมรับของสเปนถ้าหากยังหวังที่จะเข้ารอบรองต้องแน่นอนกว่ารอบ16ทีมไม่ฉะนั้นแล้วเจอสวิตเซอร์แลนด์ทำแสบแน่นอนนะครับส่วนเบลเยียมกับอิตาลีคู่นี้ผมยกให้เป็นบิ๊กแมตช์ของรอบ8ทีมเลยนะครับแล้วก็เบลเยียมเองเนี่ย ไม่แน่ใจชะตาฟ้าลิขิตจะส่งให้เบลเยียม เขาเรียกว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ บราซิลแห่งยุโรปหรือเปล่านะครับบราซิลแห่งยุโรปหรือเปล่าจะเรียกแบบนั้นก็ได้นะครับเบลเยียมเนี่ย ขาดเอเดนอาซาไปเนื่องจากปัญหาการบาดเจ็บและอาจจะไม่ได้ช่วยทีมในรอบที่เหลือหากว่าเบลเยียมยังอยู่ในเส้นทาง รอบ16ทีมนะครับก็อยู่ในสายที่ไปจับไปประกบคู่เจอกับโปรตุเกสแชมป์เก่าแต่เบลเยียมก็ยังดีพอที่จะ ฝ่าด่าน โปรตุเกสมาได้นะครับ ด้วยสกอร์1-0ส่วนอิตาลีกว่าจะฝ่าด่านออสเตรียมาได้ก็ต้องเล่น120นาทีเพราะนั้นเรื่องของพละกำลัง อิตาลีเสียเปรียบนะครับเพราะว่าเล่นเต็ม120นาที ส่วนเบลเยียม แม้ว่าเอเดนอาซาจะเจ็บแต่ตัวที่เหลืออยู่ก็ยังดูว่าแข็งแกร่งนะครับเควินเดอบรอยก็ยังอยู่ทอสเกนอาซาคนที่ยิงประตูชัยใส่โปรตุเกสก็ยังอยู่นะครับรวมถึงตัวอื่นๆด้วย และที่สำคัญทั้ง2ทีมนะครับยังเป็นทีมที่ยังไม่แพ้ใครนะครับคือชนะรวดมา4นัดตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มมาเจอกันรอบนี้ก็ถือว่ามวยถูกคู่ ตามหน้าสื่ออิตาลีอาจจะดูเหนือกว่านิดๆนะครับแต่เบลเยียมก็มาดีและก็ทีมเวิร์กเยี่ยมสปิริตเยี่ยมนะครับพร้อมที่จะ ทำให้อิตาลี ผิดหวังได้เช่นเดียวกันโดยเฉพาะกองหน้าของเบลเยียมที่มีชื่อว่าโรเมลูลูกากูนะครับนี่เล่นอยู่ในลีกกันโชซีรีอากับแชมป์กันโชปีล่าสุดกับอินเตอร์มิลานก็น่าจะรู้วิธีเอาชนะเกมรับของอิตาลีได้เช่นเดียวกันเพราะนั้นก็จับตาดูให้ดีแล้วกันนะครับสำหรับคู่นี้ ผมเอ็นเอียงไปทางเบลเยียมนะครับรู้สึกว่ารัศมีราศีดูเปล่งปลั่ง ไม่น้อยไปกว่าอิตาลีเช่นเดียวกันนะครับ ไปดูสายล่างนะครับเช็กกับเดนมาร์กนี่ก็ถือว่าเป็นคู่เอกได้ถือว่าเป็นคู่รองได้เพราะว่าสูสีกันนะครับ สเปนกับสวิสเนี่ยมันชื่อชั้นมันต่างกันแต่ลงในสนามไปแล้วสเปนไม่ขมแน่นอนแต่เช็กกับเดนมาร์กเนี่ยเส้นทางดู แม่แตกต่างกันนะครับเดนมาร์กเนี่ยเข้ารอบมาได้ด้วย อันดับ2ของกลุ่ม B นะครับตามหลังเบลเยียมมา ส่วนเช็กเนี่ยเข้ารอบมาเป็นที่3ของกลุ่ม D นะครับตามหลังโครเอเชียกับอังกฤษมาเพราะฉะนั้นโครเอเชียตกรอบไปแล้ว อังกฤษเข้ารอบมาเช็กก็เป็นอีกหนึ่งทีมจากกลุ่ม D นะครับนอกจากอังกฤษแล้วมีโอกาสที่จะเจอกันในรอบรองด้วยนะครับสำหรับเช็กกับอังกฤษ โดยภาพรวมนะครับเช็คแม้ว่าจะชนะเนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์มาแต่ก็เนื่องจากต้นครึ่งหลังนะครับแมตไทเดลิกส์เนี่ยโดนไล่ออก ก็ทำให้ประมาณสัก30กว่านาทีที่เหลือเนี่ย เช็คมีผู้เล่นเหนือกว่านะครับแล้วก็บทขยี้เอาชนะฮอลแลนด์มาได้ เพราะนั้นมาเจอกับเดนมาร์กที่แม้ว่า2เกมแรกในรอบ แบ่งกลุ่มจะแพ้มาแต่ก็มาชนะนัดสุดท้ายแล้วก็มาชนะ ในรอบ16ทีมนะครับที่ชนะเวลส์มาด้วยสกอร์ขาดลอย4ประตูต่อ0และนั่นเป็น ทีมเดียวเป็นคู่เดียวนะครับที่มีการชนะด้วยความห่างเยอะที่สุดก็คือเดนมาร์กเพราะนั้นดูจากทีมเวิร์กนะครับดูจากทีมเวิร์กดูจากองค์ประกอบแล้วเนี่ย ผมยังเชื่อว่าเดนมาร์กน่าจะเบียดเช็คได้นะครับแม้ว่าอาจจะต้องดวลกันจนถึงช่วงต่อเวลาพิเศษหรืออาจจะไปจนถึงยิงจุดโทษ แต่ถ้าเอาเฉพาะใน90นาทีเนี่ยผมเชื่อว่าเดนมาร์กน่าจะเบียดเช็คได้บอลคู่นี้ไม่ทิ้งกันแน่นอนสกอร์ไม่ขาดลอยเหมือนวันที่เดนมาร์กชนะเวลส์แน่นอนนะครับ แล้วก็ คู่สุดท้ายยูเครนกับอังกฤษนะครับคู่นี้เนี่ยแน่นอนครับชื่อเสียงมันไม่ มันไม่ใกล้เคียงกันนะครับเกียรติประวัติก็ไม่ใกล้เคียงกันแต่ว่าด้วย สปิริตที่ยูเครนเนี่ยนะครับอยู่ในกลุ่มเดียวกับฮอลแลนด์กับออสเตรียแล้วเข้ารอบมาเป็นที่3ด้วย นะครับยูเครนเนี่ยเช่นเดียวกับเช็กนะครับคือเข้ารอบมาเป็นที่3ของกลุ่มเช่นเดียวกับสวิตเซอร์แลนด์ ที่3ของกลุ่มนี่เข้ารอบ8มาได้ถึง3ทีมนะครับไม่น่าเชื่อสวิตเซอร์แลนด์ยูเครนแล้วก็เช็ก นะครับ ก็ ยังไงดีล่ะอังกฤษปีนี้ยิงประตูได้น้อยครับทัวร์นาเมนต์นี้ยิงประตูได้น้อยแค่4ลูกนะครับนัดละลูก2ลูกแต่เป็นทีมเดียวที่ยังไม่เสียประตูเลยนะครับไม่ว่าจะใน90นาทีหรือช่วงต่อเวลาอังกฤษยังไม่ได้เล่นช่วงต่อเวลาพิเศษเลยนะครับแต่อิตาลีก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ยังไม่เสียประตูนะครับในถ้านับเฉพาะ90นาที นะครับคู่นี้ผมก็ต้องให้อังกฤษเหนือกว่าอยู่แล้วครับเพราะว่านี่เหลือทีมเชียร์ทีมเดียวของแอดมินนะครับก็คืออังกฤษรูปแบบการเล่นของเกรธ เซาธ์เกตอาจจะไม่ได้วูบวาบหวือหวาวูบวาบหวือหวาแล้วก็น่าตื่นตาตื่นใจอะไรมากนัก แต่เต็มไปด้วยแท็กติกและความแน่นอนนะครับแดนกลางเมื่อคืนนี้ผมดูเกม90นาที คาวินฟิลิปนะครับ มิดฟิลด์จากลีสแล้วก็คีแรนไรซ์ดีแคนไรซ์นะครับ แม้ว่าจะโดนใบเหลืองทั้งคู่แต่ก็เล่นได้จน ฟิลิปเนี่ยเล่นจนจบเกมนะครับส่วนไรซ์เนี่ยมีปัญหาการบาดเจ็บแล้วก็โดนใบเหลืองกิเรตเซาเกตถอดออกให้จอร์แดนเฮนเดอร์สันลงมาเล่นแทนไม่แน่ว่าเกมกับยูเครน ถ้าไรซ์ไม่ฟิตอาจจะเป็นเฮนโดนะครับกัปตันจากลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะได้ลง ในแดนกลางคู่กับฟิลิปหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวต้องถามใจกิเรตเซาเกตดูแต่นั่นแหละครับผมดูอังกฤษมาเล่นเมื่อคืนนี้รู้สึกว่ากิเรตเซาเกตทำทีมด้วยความแน่นอนนะครับไม่ได้ มีรูปแบบการเล่นที่บุกตะบี้ตะบันอะไรแล้วก็เกมรับเมื่อคืนต้องยกนิ้วโป้งให้นะครับทั้งจอห์นสโตน แฮร์รี่แม็กควายนะครับจากแมนยูที่จัดการลูกโด่งของเยอรมันอยู่หมัดนะครับแม้ว่าจะมีช็อตที่ปล่อยให้เยอรมันได้หลุดไปเล่นบ้างโดยเฉพาะช่วงที่ ราฮีมสเตอร์ลิงยิงขึ้นนำให้กับอังกฤษนะครับแล้วก็ไปคืนหลังพลาดโดนเยอรมันฉกไปโทมัสมุลเลอร์หลุดไปล่อเป้าโล่งๆแต่โชคดีที่มุลเลอร์ยิงออกครับไม่ฉะนั้นแล้วอังกฤษอาจจะไม่ได้เข้ารอบก็ได้นะครับคือสเตอร์ลิงนี่ภาพจับนี่คือแบบโอ้โหแทบจะเอาหน้ามุดดินเลยรอดไปจังหวะนั้น แต่เกมรับเมื่อคืนอย่างที่บอกครับแบ็กซ้ายลุคชอกงกลางเป็นจอห์นสโตนจากแมนซีแฮร์รี่แม็กควายจากแมนยูแล้วก็ทางขวาเนี่ย เป็นคลายวอลเกอร์จากแมนซิตี้นะครับก็คือแมนยู กับแมนซิตี้ผนึกกำลังนะครับก็ต้องยกนิ้วโป้งให้ทั้ง4คนนะครับรวมถึงในแดนกลางที่มีดีแคนไรซ์กับฟิลิปก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดีโดยเฉพาะฟิลิปนะครับหลายๆครั้ง แม้ว่าเขาจะอยู่หน้าแผง back four รับบอลจาก back four มาก็เปิดบอลขึ้นหน้าได้ลุ้นตลอดนะครับ เมื่อคืนนี้คนที่ drop หน่อยก็คงจะเป็นบุกาโยซาก้าจากอาร์เซนอลนะครับที่เล่นไปแล้วดูตื้อๆตึงๆจนเกเรตเซาเกตเปลี่ยนออกแล้วเอาแจ็คกรีลิชลงมาและนั่นคือไพ่ใบสำคัญที่ทำให้อังกฤษเข้ารอบนะครับนี่คือ อังกฤษในยุคการนำทีมของ เกเรต เซาเกตอดีต ทีมชาตินี่แหละครับจะเจอกับ อังเดรเชฟเชนโกครับอดีตตำนานของเอซีมิลานและยูเครนเหมือนกันนี่ก็เคยเล่นที่อังกฤษนะครับกับเชลซีแต่แป๊กซะมากกว่าในยุคของโชเซ่มูรินโญ่ เพราะฉะนั้น ทีมที่จะเข้ารอบนะครับอันดับแรกนะครับผู้จัดการทีมของแต่ละชาติที่ยังเหลืออยู่เอาที่ผมจำได้ก่อน นะครับรู้สึกจะมีแต่อดีตตำนานทั้งนั้นเลยสเปนเนี่ยก็เป็นหลุยส์เอลิเก้นะครับกองหลังของบาร์เซโลนาอดีตตำนานกัปตันทีมของบาร์ซ่าแล้วก็สเปน นะครับ แล้วก็เบลเยียมนะครับก็เป็นโรเบโตมาร์ติเนสนะครับอิตาลีก็เป็นโรเบโตมาชินีนะครับ อันนี้ก็เคยคุมทีมในการโชว์ทั้งอินเตอร์ แล้วก็ เคยมาคุมแมนซิตี้ด้วยนะครับพาแมนซิตี้เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วย เช็กกับเดนมาร์กนี่จำไม่ได้ว่าใครนะครับแต่ยูเครนอังเดรเชฟเชนโกอังกฤษเกเรตเซาเกตนะครับนี่ก็เป็นอดีตตำนานนักเตะของทีมชาติของตัวเองทั้งนั้นเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับฟันธงแอดมินทิ้งท้ายนะครับทีมที่จะเข้ารอบ8ผมให้ 1 สเปน 2 เบลเยียม 3 เดนมาร์กและ 4 อังกฤษครับรอบ 8 ทีมผ่านไปรอบรองชนะเลิศแอดมินประกบคู่เอาไว้สเปนเจอกับเบลเยียมและ เดนมาร์กเจอกับอังกฤษโชคดีมีความสุขทุกท่านตามลุ้นตามเชียร์กันเอาเองนะครับจะชัวร์หรือมั่วนิ่มเจอกันคืนวันที่ 2 กรกฎาคมสวัสดีครับ